ทางด้านคุณมงคลกิจค่ะมองยังไงกับกรณีที่เมื่อวานเนี่ยโฆษกรัฐบาลเนี่ยออกมาเปิดเผยว่านายกบอกว่าของแพงเกิดจากอัตราเงินเฟ้อที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง มันเกี่ยวข้อง กันจริงไหมคะแล้วก็มันเกี่ยวข้องยังไงบ้างในมุมมองของคุณมงคลกิจค่ะ
หมายความว่าคือท่านนายกแกบอกว่าไอ้เรื่องข้าวของแพงมาจากเงินเฟ้อใช่ป่ะ คือความจริงอ่ะไอ้เรื่องหมูแพงไก่แพงไข่แพงอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเงินเฟ้อนายกแม่งมั่วนะครับ ปัญหาของหมูแพงเนี่ยเกิดมาจาก หมูไอ้แม่หมูเนี่ยมันเป็นโรคกันเยอะ แม่หมูเป็นโรคบวกกับ สถานการณ์โควิดทำให้คนเลี้ยงหมูน้อยลงนะครับ ทำให้ปริมาณหมูที่บริโภคภายในประเทศเนี่ยเหลือประมาณสัก 14-15 ล้านตัวเท่านั้น นะครับเดิมทีต้องมีประมาณ19 ล้านตัวมันหายไป 4-5 ล้านตัว แล้วก็คนเลี้ยงหมูก็น้อยลงแล้วก็ ไอ้อะไรนะคนที่เป็นเจ้าของเล้าหมูอ่ะมีทั้งเอกชนมีทั้งของเจ้าสัวเนี่ย ก็มีหมูที่ติดเชื้อ อาฮิวาแอฟริกาเยอะ ซึ่งเมื่อวานนี้ไปลงพื้นที่ ไปคุยกับแม่ค้าเขียงหมูที่เขาเหมาหมูมาจากเจ้าสัว เขาเหมาหมูมาเนี่ยถึง16ตัวเนี่ย16ตัวเป็นโรคหมดเลย
ค่ะ
แต่หมายความพอเหมาหมูมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเหมาหมูเป็นมา
ค่ะ
เมื่อเหมาหมูเป็นมาปุ๊บมาเลี้ยงเอา 4-5 วันแล้วค่อยฆ่า แล้วในช่วงที่หมูอ่ะ เลี้ยง 4-5 วันหมูมันเป็นผื่น เราก็ขึ้นมานู่นนี่นั่นเต็มเลยแล้วปรากฏว่ามันเป็นโรค พอเป็นโรคบางส่วนก็เอาขายกับลูกค้า แล้วก็ลูกค้าก็เอาไปกินแล้วมันเน่า พอมันเน่าเสร็จปุ๊บเขาก็มาขอเงินคืน แต่แม่ค้าเจ๊ตาเนี่ยเขาทะลุที่ชุมพรนะตลาดเขาทะลุเขาก็บอกว่า เขาไม่สามารถที่จะไปบอกใครได้เพราะถ้าไปแจ้งกับกรมปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ก็จะต้องไปถามว่าซื้อหมูมาจากไหน
อืม
ไอ้เจ้าของเล้าหมูหรือเจ้าสัวที่เป็นเจ้าของเล้าหมูต้องฆ่าหมูทั้งหมดเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เอิกเกริกไงปิดเป็นความลับกัน เพราะฉะนั้นไอ้ที่หมูแพงเนี่ย ไม่ได้หมายมาจากเงินเฟ้อหมูแพงเกิดมาจากการที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่วางแผน ว่าในช่วงโควิดเนี่ย คนบริโภคหมูน้อยลงนะครับแล้วก็หมูติดโรค จะบอกว่าจะอ้างว่าไม่มีการไม่ได้รับการรายงานผมเชื่อว่า มันจะปกปิดกันได้ขนาดนี้เหรอสมมติถ้านายกใส่ใจในเรื่องอาหารการกินของพี่น้องประชาชน แล้วไอ้เรื่องหมูแพงเนี่ย ก็เรารู้ว่าสาเหตุมาจากไหนเพราะไก่แพงเป็ดแพงเนี่ยทำไมไก่แพงเป็ดแพงเพราะว่าคนเนี่ยเลี่ยงที่จะกินหมูเพราะหมูมันมีน้อยใช่ป่ะก็มากินเป็ดกินไก่แทน ถูกป่ะพอกินเป็ดกินไก่แทนเนี่ย การบริโภคเป็ดไก่มันก็เกินกว่า ตลาดที่มีอยู่เดิมมันก็ทำให้เป็ดกับไก่ไม่พอตลาดก็ทำให้เป็ดไก่แพงนะครับ แล้วช่วงนี้อาหารสัตว์เนี่ยอาหารสัตว์แพงมาก เมื่ออาหารสัตว์แพงมากเนี่ย มันก็ทำให้ไข่แพงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเงินเฟ้อเลยเงินเฟ้อหมายความว่ามีปริมาณเงินสดในตลาดเยอะ แล้วทำให้มูลค่าของเงินเนี่ยมันน้อยลงซื้อของได้เท่าเดิมแต่ต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นกรณีข้าวยากหมากแพงไม่ได้เกิดมาจากเงินเฟ้อกรณีข้าวยากหมากแพงเกิดมาจากการด้อยประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยที่ไม่วางแผน นี่คือข้อสรุปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอ้างว่าเงินเฟ้อ เงินฝืดนะครับมันคนละเรื่องกัน มันคนละเรื่องกันคนละประเด็นกันนะครับ
ย้อนไปถึงเรื่องของที่บอกว่าหมูที่ไปซื้อมาแล้วติดโรคตรงนี้ค่ะหลังจากที่ทางด้านคุณมงคลกิจทราบข้อมูลตรงนี้แล้วมีการดำเนินการอะไรยังไงต่อในส่วนนี้บ้างคะ
คือตอนนี้ ทางสถาบันสัตวศาสตร์เนี่ย14สถาบันก็ทำหนังสือไปถึงกรมปศุสัตว์ แต่กรมปศุสัตว์ก็ยังไม่ยอมรับ เพราะผมคิดว่าถ้ามีรายงานเป็นทางการขึ้นมาเนี่ย เล้าหมูต่างๆในพื้นที่ชุมพรเนี่ย ก็เขาเรียกว่าแอบฆ่าไปจำนวนมากแล้วเจ้าของเล้าหมูก็ฆ่ากันเองเพราะว่ากลัวว่าหมูอ่ะ ที่เลี้ยงเนี่ยเอาไปให้ผู้บริโภคมันจะเป็นโรคไปติดมนุษย์ขึ้นมาเขาก็ฆ่ากันเอง ไม่ได้รับการชดเชยเลย
ไม่แต่ว่าการฆ่าหมูไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าโรคจะหายไปไม่ใช่เหรอคะมันจะต้องมีการดำเนินการ
ไม่ได้รับการชดเชย คือประเด็นนี้คือตอนนี้มันมีอีกอันหนึ่งก็คือ มีชาวบ้านเขาบอกนะที่เขาเลี้ยงหมูอ่ะ เขาซื้ออาหารสัตว์มา แล้วเพิ่นหมูเป็นโรค หมูก็ฆ่าหมูหมดใช่ป่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเอาอาหารสัตว์เนี่ย เอาไปคืนคนที่ขายหรือเปล่า เมื่อเอาไปคืนเสร็จปุ๊บก็ไปขายต่อ แล้วไออาหารสัตว์ที่มันปนเปื้อน
อ่ะ
หมูเป็นโรคอ่ะ มันก็เลยเป็นไฟลามทุ่ง
อืม
ที่ทำให้หมูในตลาดเนี่ย หายไปจำนวนมากโดยเฉพาะแม่พันธุ์หมูเนี่ยหายไป โอ้โหเยอะมากเลย หายไป 7-8 แสนตัวด้วยกัน
แล้วถ้าแบบนี้ปศุสัตว์
นี่เป็นไฟลามทุ่งเลยเป็นไฟลามทุ่งเลย
แล้วแบบนี้ปศุสัตว์จังหวัดไม่ได้ ไม่ได้มาลงดูพื้นที่เหรอคะหรือว่ายังไง
คือปศุสัตว์เนี่ยมีจำนวนเจ้าหน้าที่จำนวนจำกัด เป็นการสุ่มตรวจ แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อมีรายงานไปแล้วเนี่ย ถ้าประกาศเป็นกฎหมายว่าเป็นโรคไวรัสระบาดในหมูเนี่ย มันจะต้องฆ่าหมูทั้งตลาดเลยหรือเปล่าไงถ้ารายงานแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าคนที่เลี้ยงหมูเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดก็รู้ว่าเป็นใคร ถูกป่ะ แม้รัฐบาลจะประกาศว่าไอ้ตรงนี้เป็นภัยพิบัติหมูหรือเป็นโรคอหิวาหมูที่ไม่มีวัคซีนเนี่ย ฆ่าไปแล้วก็ต้องชดเชยหมูตัวละประมาณ 70% สมมติกิโลละ100อ่ะก็ต้องชดเชย70 บาทตัวละ100 กิโลก็ต้อง 7,000 บาทถูกป่ะ ก็นะ70 บาทใช่ตัว 7,000 บาท ต้องชดเชยเขา เพียงแต่ว่า ไอ้หมูเนี่ย ถ้าไปชดเชยเนี่ยกว่าจะได้เงินก็ช้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีบางส่วนที่ส่งออกนอก มีบางส่วนที่บริโภคภายในประเทศ มันก็กระทบหลายอย่างด้วยกันกระทบหลายอย่างด้วยกันทำให้ปกปิดกันไปปกปิดกันมาแล้วสุดท้ายเนี่ยมันกระทบต่อผู้บริโภค อีกส่วนหนึ่งคือพอหมูมันมีน้อยใช่ไหมครับ แม้รัฐบาลจะ เปิดศูนย์แบบธงฟ้าร้านค้าราคาประหยัดหรืออะไรพวกนี้
รถโมบาย
มาขายหมูในราคาที่ไม่แพง
ค่ะ
โดยที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยขอเงินจากส่วนกลางเข้าไปซับซิไดซ์เนื้อหมูนะครับก็หมายความว่าเอาภาษีของส่วนคนส่วนใหญ่ ไปชดเชยราคาหมูนะฮะ แต่ตอนนี้แม่ค้าในตลาดที่ซื้อหมูไปทำข้าวผัดกะเพราหมูไข่ดาวพวกนี้ ไข่ก็เพิ่ม หมูก็เพิ่ม ตอนนี้ก็เพิ่มจานละ5 บาทแล้ว เมื่อมันเพิ่มจานละ5 บาทเนี่ยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนหมดหาเช้ากินค่ำวินมอเตอร์ไซค์ตุ๊กตุ๊กแม่คงแม่ค้าหาเช้ากินค่ำเดือดร้อนหมด นักศึกษาที่เขามีเงินจำนวนจำกัดได้กินวันละ120 บาทก็เดือดร้อนกันหมดนะครับเพราะค่าข้าวมันเพิ่ม เวลามันเพิ่มมันไม่ใช่เพิ่มเฉพาะหมู เป็ดไก่ก็ราคาแพงเพราะว่าเป็ดไก่มากินแทนหมูถูกไหม มันก็แพงหมดเพิ่มขึ้น5 บาทหมดเมื่อเพิ่มขึ้น5 บาทเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งที่รัฐบาล control เรื่องพวกนี้ได้ภายใน6 เดือน ไอ้ราคาพวกนี้มันจะไม่ลดลงมานะ มันขึ้นแล้วขึ้นเลย ขึ้นแล้วขึ้นเลย แล้วพอค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนหาเช้ากินค่ำมันเพิ่มขึ้น5 บาทต่อมื้อ แต่ค่าแรงขั้นต่ำมันไม่ได้เพิ่มด้วย เมื่อมันไม่ได้เพิ่มปุ๊บถ้าเราจะไปเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ บริษัทระดับกลางก็จะพัง ระดับใหญ่ก็จะพัง มีวิธีเดียวคือต้องเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ แต่การเพิ่มค่าแรงเนี่ยต้องรัฐมาซับซิไดซ์ในส่วนของที่บริษัทเอกชนเป็นคนรับภาระ แบบระดับเดิมแต่ที่เพิ่ม รายได้ขั้นต่ำมาต้องจ่ายแทน นะรัฐต้องจ่ายแทน เพื่อพยุงสถานการณ์ให้ได้แต่ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล ซึ่งปัญหาแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้ารัฐบาลเป็นคน คิดรอบด้านคิดรอบคอบ แล้วก็เป็นคนมีวิสัยทัศน์ แล้วก็รู้ปัญหาต่างๆในหนึ่งปีว่าหนึ่งปีเนี่ยจะมีอะไรบ้างหน้าร้อนจะมีอะไรบ้างนะครับ หน้าลงหน้าร้อนใบดงใบด่างน้ำแล้งน้ำท่วม มันเป็นฤดูกาลที่จะต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง PM 2.5 หลายๆเรื่องด้วยกันที่มันเกิดขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีรัฐบาลจำเป็นที่จะต้อง วางแผน คือสมมติถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องวางแผนว่าเรื่องนี้ควรจะแก้ไขปัญหาตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้น แล้วปัญหามันจะน้อยลงเราก็จะกระทบกับพี่น้องประชาชนน้อยลง นี่คือสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าการที่มีรัฐบาลด้อยประสิทธิภาพการที่มีนายกรัฐมนตรีที่ฉลาดน้อย การที่มีนายกรัฐมนตรีที่ไม่ค่อย สนใจเรื่องของพี่น้องประชาชนพอมีปัญหาเสร็จปุ๊บให้โดนด่าก่อนแล้วค่อยมาแก้ปัญหา ก็ทำให้ประเทศไทยเสียโอกาสประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่า ก็เป็นสาเหตุที่นายกรัฐมนตรีคนนี้ใช้เงินเยอะกู้เงินอีกแล้ว กู้เงินเสร็จแล้วใช้หมดใช้หมดกู้ใหม่ คือมันไร้อนาคตอะไร้ประสิทธิภาพ
แล้วอย่างที่ทางด้านของ
ไร้สามัญสำนึกด้วย
อย่างที่ทางด้านคุณมงคลกิจตั้งประเด็นว่าเงินเฟ้อสินค้าราคาแพงแต่ว่าทำไมข้าวราคาไม่แพงขึ้นไปด้วยอันนี้ยังไงคะอยากจะสื่อสารอะไร
ข้าวราคาปัจจุบันนะข้าวอะ ราคาไม่แพงแต่เราประกันรายได้ราคาข้าวอย่างเช่นข้าวเปลือกเจ้าอยู่ที่ กิโลละ10 บาทใช่ป่ะ10,000แต่ประกันอยู่ที่เท่าไหร่ ประกันอยู่ที่10,000แต่เป็น reference ที่ราคาประมาณ 8,000 นิดๆก็ชดเชยประมาณ
แต่
1,934 บาท แต่ชาวนาก็ไปขายได้ประมาณ 5,800 5,000 5,500 เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ชดเชยในราคา
10,000
คือมันไม่ได้ชดเชยที่ราคา เขาเรียกว่ามันไปตั้งราคาสูง
ราคาเต็ม ค่ะ
มันไม่ได้ชดเชยที่ราคา 5,500 หรือ 5,800 ก็อ้างว่าความชื้นอีกอ่ะ
อืม
คือความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถควบคุมกลไกการตลาดได้นะ ว่าให้ เอกชนรับซื้อในราคาเท่านี้อย่างเช่นให้เอกชนซื้อข้าวเปลือกในราคา 12,000 ความชื้นไม่เกิน 25% แล้วเราไปสีปุ๊บมันไปหาไป 30% แล้วเราก็รู้ว่าต้นทุนเขาเอากำไรเท่าไหร่เราก็บวกไปเมื่อบวกไปก็ให้เขาขายภายในประเทศในราคาเท่านี้ โดยที่ โรงสีก็ยังมีกำไร แต่ส่วนราคาที่ส่งออกนอกจะเป็นอีกราคาหนึ่งเพราะว่าราคาส่งออกนอกเรายังสู้เขาไม่ได้ ถ้ารับซื้อราคานี้คนขายก็จะขาดทุนรัฐบาลอาจจะต้องซับซิไดซ์ในส่วนของ 5-6 ล้านตันแต่ถ้ารัฐบาลฉลาดรัฐบาลต้องไปคุยกับอินเดียไปคุยกับเวียดนามไปคุยกับ ประเทศที่ผู้ค้าข้าวเพื่อตั้งองค์กรองค์กรหนึ่งเข้ามาเขาเรียกว่าเหมือนกับโอเปก คล้ายๆโอเปกอะ มาควบคุมแล้วก็ตั้งราคาขายของข้าวเพื่อไม่ให้แต่ละประเทศเนี่ย มีราคาการขายข้าวที่ต่ำกว่าในประเทศก็หมายความว่าให้มัน balance กันเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินชดเชย เรื่องค่าข้าวในการส่งออกอย่างนี้เป็นต้น
แล้วมองยังไงกับที่ทางด้านของพลเอกประยุทธ์อะค่ะ มักจะโทษทุกอย่างยกเว้นโทษตัวท่านเองบริหารมา8 ปีแล้วแต่ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะแย่ลงไม่เหมือนที่เคยให้สัญญาไว้กับประชาชน
คือ พลเอกประยุทธ์แกเป็นคนด้อยประสิทธิภาพแล้วแกไม่ยอมรับ ความสามารถน้อยแล้วเสือกอยากเป็นนายกรัฐมนตรี ความสามารถน้อยแล้วเสือกอยากเป็นนายกรัฐมนตรีมาจากการยึดอำนาจ เขาเรียกความสามารถไม่ถึงแต่อยากได้ตำแหน่งสูงที่มีความรับผิดชอบเยอะเพราะต้องดูแลประชาชนถึง66ล้านคนด้วยกัน ความสามารถแกไม่ถึงความสามารถแกได้เป็นแค่ ความจริงแล้วมันเป็นได้แค่แม่ทัพอะความสามารถแก ไม่รู้ว่าถ้าเกิดรบทัพจับศึกขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยแกจะสู้ศึกชนะหรือเปล่า คือแกเป็นข้าราชการประจำอะคือความสามารถแกไม่ถึงนายก
อย่างคนที่เคยเชียร์พลเอกประยุทธ์อะค่ะอย่างเช่นป่าเทพอย่างเงี้ย ก็ยังออกมาตั้งคำถามว่าพลเอกประยุทธ์ทำอะไรอยู่
ป่าเทพก็เดือดร้อนเพราะว่าอะไรบ้างพอค่าครองชีพมันสูงขึ้นป่าเทพรายได้ก็ไม่เยอะถูกป่ะป่าเทพก็ขายอะไรนะ กะหรี่ปั๊บใช่ป่ะ อย่าลืมดิว่าเดิมทียอดขายอาจจะเยอะแต่ตอนนี้ไอ้คนที่หาเช้ากินค่ำอ่ะ
ขนมเปี๊ยะ
ค่าข้าวมันเพิ่มขึ้น ค่าเป็ดค่าไก่ค่าไข่มันเพิ่มขึ้น เงินที่จะเหลือมาซื้อกะหรี่ปั๊บก็น้อยลงก็จะกระทบยอดขายกับป่าเทพ
ขนมเปี๊ยะ ขายขนมเปี๊ยะไม่ใช่กะหรี่ปั๊บไม่ใช่เหรอขายขนมเปี๊ยะ
ป่าเทพยอดขายก็น้อยลง
อืม
เมื่อยอดขายน้อยลงป่าเทพก็ยังจ่าย ลูกน้องเท่าเดิม ลูกน้องที่ป่าเทพ เลี้ยงดูไว้ ยังเป็นค่าแรงขั้นต่ำ ลูกน้องก็บอกว่าค่าข้าวมันเพิ่มขึ้น
อืม
ขอเพิ่มเงินป่าเทพได้ไหม ถ้าป่าเทพเพิ่ม ป่าเทพรายได้ลดไม่พอยังมาเพิ่มรายจ่ายเรื่องค่าแรงอีกถูกปะเพื่อไปชดเชยราคาข้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกระทบป่าเทพจริงๆก็ป่าเทพเป็นคนรักพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เหรอ
ค่าแรง
ก็น่าจะ รับผิดชอบไปด้วย เห็นออกมาเชียร์เพราะฉะนั้นเนี่ยป่าเทพต้องคิดหน้าคิดหลังนะก่อนจะเชียร์ใคร ต้องดูก่อนว่าคนนี้เขาเป็นคนฉลาดไหมเขาเป็นคนทำประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้านเมืองหรือเปล่าเขาเป็นคนที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจะพูดจะชมอะไรใครเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราเอาเครดิตของเราไปการันตีเขา
อืม
แล้วเวลามันเสียมันก็เสียมาถึงเราด้วย
สุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะคุณมงคลกิจมีอะไรที่อยากจะเตือนสติไปยังพลเอกประยุทธ์บ้างไหมคะที่นำพาประเทศมาถึงจุดนี้
คนอย่างพลเอกประยุทธ์เตือนไม่ได้ครับผม คนอย่างพลเอกประยุทธ์ต้องเชียร์อย่างเดียวเท่านั้นคนรอบข้างเตือนพลเอกประยุทธ์ก็คงโดนย้ายหมดอ่ะ เพราะแกเป็นคนคิดว่าตัวเองเก่ง ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เก่งทุกเรื่อง แล้วมีบางเรื่องที่เก่งแต่เก่งในเรื่องที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชน ผมอยากให้พลเอกประยุทธ์เก่งในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเก่งฉลาด รอบรู้รอบคอบคาดการณ์ล่วงหน้าได้นี่คือคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีในสถานการณ์ที่วิกฤตขนาดนี้
ถ้าเตือนไม่ได้ให้เชียร์จะเชียร์ว่ายังไงคะ
ก็ คงเชียร์อะไรไม่ได้ฮะ เพราะพลเอกประยุทธ์ไม่เป็นคนไม่รู้ตัวเอง เป็นคนไม่รู้ตัวเอง แล้วก็ไม่ได้คิดว่า ตัวเองเป็นคนทำประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้านเมือง คนตัวเองเป็นคนสำคัญที่สุดในประเทศไทยผมจะบอกพลเอกประยุทธ์ว่าตื่นได้แล้วท่านตื่นได้แล้วท่านไม่มีประโยชน์กับใครเลย ท่านไม่มีประโยชน์กับใครเลยท่านมีประโยชน์แต่เฉพาะเมียท่านเองแล้วก็ลูกท่านเองแค่นั้น แล้วก็มีประโยชน์กับ รัฐมนตรีในคณะของท่านที่ท่านเป็นคนแต่งตั้งมาเพราะว่าท่านมีประโยชน์กับเขาเพราะท่านเป็นคนตั้งเขา แต่ท่านไม่ได้มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนไทยเลยณตอนนี้ เป็นคนไร้ค่าไร้ประโยชน์